ครสั้น FC เรื่อง เพื่อนสนิทแต่ไม่สนิท ไม่มี EP นะทุกคน โอเค ถ้าใครอยากรู้แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลย นี่ แพท วันนี้ การบ้านอ่ะ คุณครูจะมีไหมอ่ะ ไม่มีหรอกมั้ง แล้วว่ามันไม่มีหรอก จริง เธอแน่ใจเหรอว่ามันจะไม่มีการบ้านน่ะ จริงสิ ไม่มีหรอก ไม่มีหรอก ความในใจของแพท ผมสีน้ำตาลนะคะทุกคน แพทคือผมสีน้ำตาลนะคะ หน้าเหมือนไส้จังเลย หน้าผมก็ไม่สวย ยังจนอีกรู้ปะ แต่ฉันคบเขาเพราะว่าเขาเรียนเก่งแค่นี้แหละ ถ้าไม่ดีหมดเลยฉันก็จะเกลียดเขาตั้งนานแล้วล่ะ เราไปโรงเรียนกันเถอะแพท โอเค โอเคลิน จ้ะแพท นี่8 โมงแล้ว รีบเข้าห้องเรียนเร็วๆ โอเค โอเค ไปดีกว่า เข้าเรียนก่อนนะ ค่ะ โอเค ใครมาสายในวันนี้ คุณครูรู้นะว่าใครมาสาย อ้าว ลิน เธอมาสาย <gasps> เพื่อนต่างก็รอเธอ ฮ่าเด็กขี้ร้องไห้ <laughs> มาตอบกระดานข้อนี้ ถ้าแกตอบไม่ได้ ต้องโดนลงโทษ หนูรู้ค่ะ ความในใจของแพท ตอบไม่ได้นะ ฉันจะขำให้เกลี้ยงเลย นี่ค่ะคุณครู ถูกไหมคะ ไทยถูกไหมคะ เออ ถูก ไปนั่งที่ได้ เดี๋ยวก่อนไป ยืนแขนจนกว่าครูน้อยหนาจะมา โอเคค่ะ ยืนกลางแขนกลางขา จนกว่าครูน้อยหน่าจะมารู้ไหม ก็ได้ 1 ชั่วโมงผ่านไป น้อยหนามาแล้ว ลบกระดาน แล้วไปนั่งที่ค่ะ เธอเคยให้กำลังใจฉันบ้างไหม เคยสิ ไปเล่นมือถือจะนักเรียน กรุกะเก็บมันด้วยจ้ะ ค่ะ รุ่นพี่คนนั้น ช่างมันเถอะ ใครรู้บ้างเจ๊เอ่ย ข้อนี้อะ เด็กหญิง ลินมาตอบกันละกัน อีกแล้วเหรอ ภาษาอังกฤษเนาะ ถ้าใครตอบได้คุณจะให้คะแนนเต็ม10เลยนะจ๊ะ ก็หนูมีเต็ม10อยู่แล้วนี่ เดี๋ยวถ้าหนูเถียงครูจะลดนะ ก็ได้ ค่ะคุณครูหนูเขียนถูกไหมคะ ถูกจ้ะ ตบมือ อืด เอ๊ะอีนี่นะ ตบมือให้ โอ๊ะ เกลียดจะตาย นี่ นี่ อย่าคุยกันนะจ๊ะ แล้วมาลบกระดานให้ครูด้วย ก็ได้ค่ะคุณครู ไปแล้วนะยี่เฉมเบอะ <laughs> อะไรเนี่ย เพื่อนๆยังไม่ไป วายเฉมเบอะเอ้ย <laughs> โอ้ นี่ยายเฉมเบอะ เธอไม่ต้องไปสนใจพวกนั้นนะ มาเร็ว เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปแต่งหน้า จะดีเหรอ ดีสิ ไปเร็ว ฉันจะพาเธอไปแต่งหน้าสวยๆเลย ที่ร้านแม่ของฉัน จริงเหรอ จริงสิ ร้านทำผมที่นั่นอยู่ใกล้โรงเรียนมากๆเลยนะ และก็สามารถแต่งหน้าได้ด้วย จริงสิ จริง ถ้าเธอไม่เชื่อ ฉันจะแต่งเองเลย เพราะนี้ยังไม่เลิกเรียน ฉันเตรียมเครื่องสำอาง ฉันขโมยมาจากแม่ เธอให้ฉันทาเหรอ ไม่เป็นไรหรอก แม่ฉันไม่ว่าหรอกนะ โอเค ได้ ไปถ้างั้นเดี๋ยว เธอจะเข้าห้องน้ำอะไรดี เธอเอาอันนี้ไปแต่งกันละกันนะ ฉันรออยู่หน้าห้องน้ำหญิง โอเค ได้สิ โอเค ไปนะ เดี๋ยวฉันรออยู่ตรงนี้ โอเค เฮ้ย ฉันจะแต่งหน้าได้ปะเนี่ย ฉันต้องสวย ฉันทาตาเสร็จแล้วเห็นไหมดูสิ น่ารักมากๆเลย ตาแล้วก็สวยแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ชอบมากๆเลย สวยมากๆ ตาฉันสวยมากๆเลยอะ มีคอนแทคเลนส์ด้วย ขอลองติดหน่อยก็แล้วกัน อ้าว สวยมากๆเลย โห แค่นี้ก็สวยแล้วไม่อยากแต่งเยอะจัง แต่กลัวเขากลัวแต่เสียดายอะ แต่งให้มันเยอะๆไปเลย โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า ฉันสวยไหม สวยมากเลย ไปทำผมกัน โอเค 1 วันผ่านไป โอ้โห ฉันสวยมากขนาดนี้เลยเหรอ ฉันไปส่องกระจกแล้วสวยมากๆเลย เฮ้ย ฉันไป เซอร์ไพรส์ นั่นไงยังไม่ได้ไปโรงเรียนเลย นี่ เธอเป็นใครเนี่ย ก็เราไงเมื่อวาน จริงเหรอเนี่ย จริงสิ ไม่ใช่ก็จับผิวฉันสิ กลิ่นเหมือนเมื่อวานมะ โอ้โห กลิ่น เหมือนมาก เธอจริงๆไหมเนี่ย ผมโคตรสวยเลย จริงสิ ก็ฉันไปร้านทำผม บ้านเธอนี่ ต้องสวยอยู่แล้วเหรอ ฉันไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้ ต้องสวยสิ ทำไมจะไม่สวย กลับบ้าน โอเค ณ ตอนเลิกเรียน นี้เธอมาบ้านฉันทำไมเนี่ย ดี จะแอบทำไมเล่า ฉันก็เห็นเธออยู่แล้ว เอ้า เธอจะมานอนกับฉันไม่ได้นะอีบ้า เฮ้ย เธออย่าทำแบบนี้กับฉันสิ เฮ้ยฉันเขินนี่ ตอนอาบน้ำนี่ เฮ้ย เบื่อจุง อาบน้ำก่อน ถ้าห้ามแอบดู ฉันห้ามดูฉันเตะเธอ ลงชักโครกเลยนะ เออ อาบน้ำก่อน เสร็จแล้วแต่งตัว ฉันมันสวยนี่ โอ้โห ลบอายแชโดว์หมดเลยนั้นเนี่ย แต่คอนแทคเลนส์ยังไม่ออกไป ผมฉันสวยมากๆเลย ดูสิ สวยกว่าเดิม มาแล้วเอ้ย ป้า มาอีบ้ามาแต่งตัว ไม่อยากมานอนกับฉันดีนะ <laughs> ฉันปูเตียงให้เธอก็ได้ สงสาร เพราะเธอทำดีกับฉันมาตลอด ฉันต้องทำปูเตียงให้เธอ นี่แหละ เร็วๆรีบอาบน้ำฉันขอนอนก่อนนะ นอนกันได้แต่ห้ามมานอนกับฉันล่ะ หลับแล้วนะ อาบน้ำก่อนกันละกัน อาบน้ำเสร็จแล้ว โอเค นอนไม่เคยนอนบ้านผู้หญิงมาก่อนเลยนะเนี่ย โอ้จะบ้าตาย หลับแล้วนะ เช้าแล้ว อาบน้ำดีกว่า ถ้าตื่นมายังไม่อาบน้ำมันว่าแน่ๆ ไป เช้าแล้ว อุ้ย ฉันตื่นสายแล้วเนี่ย รีบอาบน้ำด่วนเลย ต้องไปบัดหน้าทาแก้ม อะไรสักนิดเดียว แต่ฉันไปแต่งหน้าก่อนนะ โอเค เงินฉันเดี๋ยวไปฝากพี่เขาด้วย ฉันต้องสวย นี่แหละ ฉันสวยมากเลย มาแล้ว ไปโรงเรียนกันดีกว่ารุ่นพี่ ไปโรงเรียนกันดีกว่า ใครเนี่ย อ้าวรุ่นพี่สวัสดีค่ะ อ้าวแล้วคนที่จูงมืออยู่ใครคะ เธอจำไม่ได้แล้วเหรอ ก็ตอนนั้นไง เราชื่อลิน ฮะ เธอสวยขนาดนี้เป็นไปไม่ได้ ฮึ ช่างมัน ฉันสวยอยู่แล้วนี่ แล้วเธอมาว่าฉันไม่สวยเอง แล้วดูไง เธอดูขี้เหร่กว่าตั้งเยอะ นี่เธออย่ามาพูดกับเขาแบบนี้สิ ทำไมคะพี่รุ่นพี่ เธอก็เป็นเพื่อนของฉันอยู่ ถ้าเราเลิกคบกันเธอยังเป็นเพื่อนกับฉันอยู่ไหม เออจริงด้วยว่ะ <laughs> ไปโรงเรียน ดูรถด้วยนี่ อุ้ย รถกำลังมาพอดี อุ้ย กระเป๋าฉัน มาแล้ว แล้วรุ่นพี่เรารีบวิ่งกันดีกว่า โอเค บาย ในใจของคนผมสีน้ำตาล ทำไมมันเป็นไปได้วะเนี่ย จริงๆก็ไม่อยากให้มันเป็นไปได้หรอกว่ะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย วันนี้ก็ bye bye นะคะ จุ๊บจุ๊บ แต่อย่าลืมก่อน bye bye กันอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ bye bye ค่ะ จุ๊บจุ๊บ